สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่น Candace นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Candace ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเก่งเลยก็ว่าได้แต่ว่าสาเหตุที่คนไม่เล่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 Shop
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
ซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบเนาะคือ จะเรียกสองแบบก็ไม่เชิงเรียกว่าความสามารถของเขามีสองอย่างดีกว่านะครับคืออย่างแรกเนี่ยก็คือตัวของเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถเคลือบตัวของอาวุธของเรานะครับที่เป็นหอกดาบเล็กหรือดาบใหญ่ได้แค่สามเอ่อได้แค่อาวุธสามชนิดนี้นะให้กลายเป็นการโจมตีปกติเป็นธาตุน้ำครับผมซึ่ง ความสามารถอันนี้เนี่ยถามว่าดีไหมมันก็โอเคมันดีในบางทีมนะครับแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยมันไม่ได้หมดแค่นั้นไงอีกความสามารถของเขาก็คือการเพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับซึ่งไอการเพิ่มความเร็วโจมตีในที่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม damage ของเอ่อ buff ด้วยคือเรียกอย่างนี้สมมุติว่าเรากด ulti ใช่ไหมนอกจากที่เราจะเคลือบดาวแล้วเนี่ยเราจึงได้ตัวของโบนัสความเสียหายในการโจมตีด้วยก็คือเราจะได้ damage เพิ่มก็คือเป็น buff มาด้วยนั่นเองครับโดยไอ้ buff ตัวนี้เนี่ยก็จะคิดขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตของแคนเดสด้วยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแค่ลงโดยรวมของ ulti เนี่ยก็มองว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วตัวของ skill ธาตุเองก็สามารถทำให้วน ulti ได้ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยแต่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่เล่นตัวละคร Candace เนี่ยไอ้ส่วนนี้นะครับต้องมาดูอย่างนี้ก่อนดีกว่า buff ที่ Candace ทำได้นะครับอ่ะ เรามาพูดถึงการโจมตีเร็วนะครับต้องพูดไว้ก่อนว่า main ดี พี เอส ในเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีทุกตัวที่ต้องการความเร็วโจมตีนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครอย่าง หูเต๋า ก็ไม่ได้ต้องการความเร็วโจมตี นะครับหรืออายากะ ก็ไม่ได้ต้องการความเร็วโจมตีไปหรือแม้แต่ตัวละครอย่างไรเดนเองก็ไม่ได้ต้องการความเร็วโจมตีเพราะว่ามันเอาไป buff ไรเดนไม่ได้นะครับแล้วก็ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวละครที่ต้องการเอ่อความเร็วโจมตีเนี่ยจะเป็นพวกแบบว่าจะเป็นแบบประเภทอย่างอายโตะ อิโตะอะไรเงี้ยซึ่งอิโตะเองก็อาจจะไม่ได้ต้องการความเร็วมากขนาดนั้นแต่ก็อาจจะต้องการอยู่บ้างนะครับอย่างอาโยอิมิยะนี่ชัดเจนเลยว่าเขาต้องการความเร็วโจมตีนะครับหมายว่าหมายหมายความว่าเอ่อการที่เขาจะเป็นตัวละครที่จะไป sup ให้กับตัวละคร main ดี พี เอส ที่ต้องการความเร็วโจมตีในเกมนี้เนี่ยถือว่ามันมีไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้อ่าคนเขาไม่ค่อยจะเล่น Candace แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลหลักนะครับเหตุผลหลักก็คือมันมีตัวละครที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่า Candace ในหลายๆตี้นะครับอย่างเช่นตัวละครอย่างยุนจินที่เข้าไปอยู่ในทุกตี้ที่สามารถเอ่อ เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วจะเก่งกว่า Candace ได้ยกเว้นตี้ของอายาโตะ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า Candace เนี่ยจะ buff ได้ดีกว่าตัวละคร ยุนจินเนี่ยในบางสถานการณ์เท่านั้น อย่างเช่นสถานการณ์ที่ Candace มีกลุ่มดาว ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวของยุนจินอ่ะเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับหรือยุนจินเนี่ยมันปลดกลุ่มดาวไม่มากพอนั่นเองหรือจะถ้าเกิดกลุ่มดาวเท่ากันเนี่ยก็คือเราต้อง Build ตัวของ Candace ได้ดีจริงๆนะครับถึงจะเก่งกว่าตัวละครอย่างยุนจินแล้วยุนจินเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เก่ากว่าหมายความว่าคนเขาก็น่าจะปั้นตัวละครอย่างยุนจินมาก่อนที่จะปั้น Candace กันอยู่แล้วนะครับซึ่งการปั้นยุนจินให้ full เนี่ยแล้วความสามารถเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรจาก Candace สักเท่าไหร่เนี่ยคนเขาก็เลยไม่ได้เลือกที่จะปั้นตัวละครอย่าง Candace กันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเออก็มีตัวละครที่ทำหน้าที่เหมือนกันแล้วไงก็เลยนั่นแหละ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า Candace มันกากนะครับ Candace ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่โดยเฉพาะในตี้ของอายาโตะเนี่ย Candace ถือว่าเป็นตัวละครที่เอามา buff damage ให้กับอายาโตะโดยรวมได้ดีมากๆเพราะว่านอกจากเขาจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วเขายังเพิ่มตัวของโบนัสการโจมตีจากพลังชีวิตของ Candace ใช่ไหมแล้วด้วยความที่ว่า Candace เองก็เป็นธาตุน้ำอายาโตะเองก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันทำให้เกิดการสั่นพ้องธาตุน้ำเมื่อมาอยู่ในทีมเดียวกันและทำให้มันเพิ่มพลังชีวิตเข้าไปอีกก็ทำให้ buff ของ Candace เนี่ยมันเยอะเข้าไปอีกนะครับและทำให้อายาโตะเนี่ยคืออายาโตะก็มี passive ในเรื่องของการเปลี่ยนตัวของค่าพลังชีวิตมาเป็นโบนัส damage เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยในตี้ของอายาโตะ Candace ก็เลยจะทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆครับแต่ว่าในบาง ตี้เนี่ยก็จะทำได้ดีกว่ายุนจินแบบมหาศาลเลยนะครับในตี้อายาโตะเนี่ยโอเคมันอาจจะค่อนข้าง เปรียบเทียบกันได้อย่างสูสี พอสมควรเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่อา Candace ก็ดีกว่าตัวละครอย่างยุนจินในตี้อายาโตะอยู่แล้วแต่ตี้ที่มันแบบว่าทำประโยชน์ได้ดีของ Candace จริงๆเนี่ยจะเป็นตี้ของการเล่นปฏิกิริยากับธาตุไม้นั่นเองหรือว่าเป็นตี้ที่เราเน้นแปะน้ำนั่นเองนะครับเพราะว่า Candace เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขามีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งก็คือในการแปะน้ำซึ่งในความสามารถแปะน้ำของเขาเนี่ยมันเทียบได้กับพวกระดับซิงชิลเลยคือมันแปะน้ำทุกฮิตที่เขาตี นะถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่แน่ใจว่าเรื่องของ ไอ ซี ดี ผมจำมาถูกไหมนะคิดว่าน่าจะแปะน้ำทุกๆการโจมตีนะครับซึ่งถ้ามันทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากซิงชิลในเรื่องของการแปะน้ำแต่แน่นอนว่า damage ก็สู้ตัวของซิงชิลไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละคือเขาตีเป็น damage น้ำอ่ะนะก็อาจจะช่วยในบางตี้ที่เน้นแปะธาตุถี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครแปะธาตุถี่เหมือนกันนะระหว่างซิงชิลกับ Candace เพราะว่า Candace อย่างที่บอกว่ามัน buff ความเร็วโจมตีด้วยไงก็อาจจะแปะน้ำถี่กว่าก็ได้หรือจริงๆแล้วซิงชิลอาจจะแปะน้ำถี่กว่าถ้าเราตัวไปถูมอนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่กรณีก็แล้วกันนะครับแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย Candace ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่ดีนะครับแค่ว่าตัวละครนี้มีตำแหน่งที่เอ้ยมีตัวละครในตำแหน่งเดียวกันแล้วก็มีตี้ให้ลงไปค่อนข้างที่จะน้อยนะปัจจุบันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือ Candace เก่งในอีกตี้ก็คือเป็นตี้ของธาตุพืชถูกไหมแต่ว่าธาตุพืชณปัจจุบันเนี่ยมันยังมี ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมีตัวของไทนาริทราเวลเลอร์และคอนเล่ยังไม่ได้มีตัวละครนอกจากนี้เพิ่มเติมเลยที่เป็นตัวละครธาตุพืช ยกเว้นว่าจะเป็นตัวละครอย่างนาฮิดะที่จะมาในอนาคต ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสามารถเล่นกับ Candace ได้ work ขนาดนั้นไหม แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย Candace ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Did I really just forget that melody?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.